สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเกล Channel ค่ะ ช่องที่บอกเล่าเรื่องราวการท่องเที่ยวบ้านๆสไตล์เรา และคลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวดำน้ำกันแบบ 1Day Trip ที่เกาะสิมิลัน โดยเราจะพักที่เมืองเก่าภูเก็ต แวะเที่ยวในตัวเมืองภูเก็ต และซื้อแพ็กเกจ 1Day Trip จากภูเก็ตมุ่งหน้าสู่เกาะสิมิลัน เราจะไปดำน้ำตามหาเต่าทะเลกัน เรื่องราวการท่องเที่ยวของเราในครั้งนี้จะเป็นยังไง ติดตามชมกันเลยค่ะ การเดินทางของเราเริ่มจากกรุงเทพ โดยขึ้นเครื่องบินจากสนามบินดอนเมืองไปลงที่สนามบินภูเก็ต ตามด้วยการขึ้นรถ Airport Bus ไปลงที่เมืองเก่าภูเก็ต ซึ่งรายละเอียดการเดินทางโดย Airport Bus เข้าเมือง เราได้ทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆแล้ว
หิวไหมยาย
เพื่อนๆสามารถรับชมในช่องได้เลยนะคะ ครั้งนี้เราเลือกพักที่โรงแรมรามูลรีโซเทล ห่างจากถนนคนเดินภูเก็ตแค่ 550 เมตรเองค่ะ เราลงตรงร้านหนังสือเส้งโห ซึ่งจะเป็นจุดที่รถ Airport Bus ผ่านพอดีเลยค่ะ เดินข้ามถนนมานิดเดียวก็ถึงโรงแรมแล้วค่ะ เก็บภาพบรรยากาศหน้าโรงแรมมาให้ดูนะคะ เราจองมาในราคาคืนละ 790 บาท ไม่รวมอาหารเช้าค่ะ เราพักที่นี่ 2 คืน เราตั้งใจจะซื้อแพ็กเกจ 1Day Trip ดำน้ำ ซึ่งมีอาหารเช้าให้อยู่แล้ว และอีกวันเราจะไปทานติ่มซำเป็นมื้อเช้า เราเลยตัดรายการอาหารเช้าของโรงแรมออกไปค่ะ
Okay.
พาเพื่อนๆไปส่องบรรยากาศภายในห้องพักกันบ้างค่ะ เราเลือกห้องพักแบบเตียงเดี่ยว 2 เตียง อุปกรณ์ภายในห้องพักของใช้ขั้นพื้นฐานมีครบค่ะ กาต้มน้ำ ไดร์เป่าผม ทีวี ตู้เย็น แล้วก็ air condition แหมเรียกซะเต็มยศเชียว ชุดเซ็ตชากาแฟเขาก็มีให้นะคะ มีน้ำดื่มให้ 2 ขวด ตามมาตรฐานทั่วไปค่ะ เรามาดูในห้องน้ำกันบ้าง ในห้องน้ำก็จะมีสบู่ยาสระผม หมวกคลุมอาบน้ำ จัดเป็นชุดให้ค่ะ จากห้องพักของเราวิวด้านหลังจะมองเห็นเขารังด้วยนะคะ ทำเลดีเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งจะเป็นร้านเซเว่นแล้วก็ร้านกาแฟอเมซอนค่ะ แนะนำไว้เผื่อเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆ ที่อยากจะมาพักแถวเมืองเก่าภูเก็ตนะคะ
Wow.
มาภูเก็ตครั้งนี้เราเลือกทริปดำน้ำกับบริษัท Seastar ดำน้ำแบบ 1Day Trip ที่หมู่เกาะสิมิลัน จองมาในราคาคนละ 2,200 บาท อาหาร 3 มื้อ มีรถรับส่ง ระหว่างท่าเรือทับละมุ กับตัวเมืองเก่าภูเก็ตค่ะ
ดีแล้วเมื่อกี้นั่งรถตู้หนาว
รถตู้จะมารับเราจากที่โรงแรมประมาณ 6:30
นึกว่าไปเอาเสื้อเอาเข้ามาขึ้นมาใส่เลย
ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อไปที่จังหวัดพังงา ท่าเรือทับละมุ ไปถึงก็ทานอาหารก่อนเลยค่ะ อาหารเช้ามีให้เลือกเยอะแยะ ข้าวต้ม ขนมปัง ชากาแฟ ขนมเค้ก ตอนเราไปถึงเป็นรถตู้คันแรก แอบตกใจเล็กน้อย ไม่มีคนเลยค่ะ นั่งไปแป๊บเดียว คนเต็มเลย ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สักพักพนักงานเรียกไปเช็คอิน และแจกสายรัดข้อมือ แยกเป็นสีให้ค่ะ นั่งทานอาหารเช้าไปสักพัก ประมาณ 9 โมง เจ้าหน้าที่ก็จะมาเรียกไปที่จุดรวมพลค่ะ แอบตุนยาแก้วเมาเรือไว้คนละเม็ด และนี่คือไกด์คนสวยของเราค่ะ
ทางไปยังอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันกันนะคะเนาะสิมิลันแปลว่า9มาจากภาษามาลายูนะคะเนาะมีหมู่เกาะน้อยใหญ่เรียงกันทั้งหมด9เกาะ แต่ปัจจุบันนี้มีทั้งหมด10เกาะแล้วนะคะเนาะเขาเพิ่มเกาะตาชัยขึ้นมานะคะเนาะเป็นเกาะที่10นะคะเนาะแล้วก็วันนี้โปรแกรมของเราง่ายๆเลย ขึ้นหาด2หาดดำน้ำ2จุด2หาดแต่2จุดดำน้ำนะคะเนาะ
เดี๋ยวเราใส่รายละเอียดแพ็กเกจทัวร์ไว้ให้แล้วกันนะคะ หลังจากที่ไกด์ให้ข้อมูลเราเสร็จ เราก็เตรียมลงเรือไปดำน้ำกันค่ะ เรือที่เรานั่งวันนี้เป็นเรือสปีดโบ๊ท2เครื่องยนต์ เป็นเรือลำเล็กกระแทกแบบจุกๆ เพื่อนๆคนไหนที่เมาเรือ จุดนี้เตรียมตัวมาให้ดีๆเลยนะคะ ถ้าได้นั่งเรือลำเล็กบอกเลยว่าโหดมาก ใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง มาถึงจุดดำน้ำจุดแรก อย่ารอช้า โดดน้ำเลยค่ะ กระโดดลงน้ำจะช่วยให้หายเมาเรือได้ คลิปนี้เราถ่ายจากกล้องมือถือ แล้วใส่ในซองกันน้ำ ภาพมันก็จะเบลอๆ ต้องใช้จินตนาการกันหน่อยนะคะ น้ำทะเลที่สิมิลัน สวยจริงสวยจัง สีฟ้าแบบฟ้าฟ้า เห็นแล้วก็หลงรักสีของน้ำทะเลเลยค่ะ เอาล่ะ เรามาทวนข้อมูลของเกาะสิมิลันกันหน่อยนะคะ สิมิลันเป็นภาษายาวีหรือมาลายูที่แปลว่า9เป็นหมู่เกาะเล็กๆที่อยู่ในทะเลอันดามัน มีทั้งหมด 9 เกาะนั่นเองค่ะ แต่ปัจจุบันได้รวมพื้นที่ของเกาะตาชัยเข้ามาด้วย รวมเป็นทั้งหมด 10 เกาะแล้วนะคะ เกาะหูยง เกาะปาหยัน และเกาะปายัง เป็นพื้นที่อนุรักษ์ของเต่าทะเล ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวขึ้นเกาะนะคะ ส่วนเกาะเมี่ยงหรือเกาะสี่เป็นที่ทำการอุทยานที่เราพักรับประทานอาหารกันค่ะ เกาะ 5 และเกาะ 6 จะเป็นบริเวณที่เราดำน้ำ ต่อมาจะเป็นเกาะบายู เป็นที่อยู่ของปลาการ์ตูนและเหมาะกับการดำน้ำค่ะ เกาะสิมิลันหรือเกาะ 8 เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุด มีไฮไลท์เป็นหินรูปเรือใบ เกาะบางูหรือเกาะเก้าก็เป็นจุดดำน้ำที่สวยอีกจุดหนึ่งค่ะ ต่อมาเป็นเกาะบอนและสุดท้ายก็เกาะตาชัย เป็นเกาะที่อยู่ค่อนข้างไกล สองเกาะนี้จะพบเห็นฉลามวาฬและกระเบนลาหูเยอะค่ะ ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดที่เรากล่าวมาจะอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน จังหวัดพังงาค่ะ ช่วงที่เหมาะสมกับการท่องเที่ยวมากที่สุดก็จะเป็นเดือนพฤศจิกาถึงเดือนเมษายน และจะประกาศปิดอุทยานในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม เนื่องจากเข้าในฤดูมรสุม และมาเที่ยวสิมิลันครั้งนี้เราก็ได้เจอกับพระเอกตัวจริงของสิมิลัน นั่นก็คือน้องเต่าทะเลนั่นเอง แต่ในกล้องของเราอย่างที่บอกมันอยู่ในซองพลาสติก ถ่ายรูปน้องเต่าออกมาก็ต้องใช้จินตนาการกันหน่อย เอาล่ะไม่อยากให้ดูเยอะ อายเขา หลังจากที่เราดำน้ำเสร็จ เราก็ขึ้นเรือต่อมาที่เกาะสี่หรือเกาะเมี่ยง เพื่อที่จะมารับประทานอาหารกันค่ะ อาหารก็จะใส่ถาดหลุมประมาณนี้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ตักให้ เราเดินไปยกถาด แล้วก็มานั่งทานที่โต๊ะค่ะ ถ้าไม่อิ่มสามารถเดินไปขอเพิ่มได้ค่ะ
Okay.
เราใช้เวลาเดินเล่นและพักผ่อนอยู่บนเกาะประมาณชั่วโมงกว่าๆ หลังจากนั้นก็ขึ้นเรือไปดำน้ำต่อค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศบนเกาะแล้วก็ที่ชายหาดกันนะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ มากันหลายร้อยคนเลยค่ะ ถ้าจะหาพื้นที่โล่งๆในการถ่ายรูป แบบไม่ติดคนก็คงจะยากสักหน่อย เพราะช่วงนี้ทะเลประเทศไทยเขาฮอตติดอันดับโลกค่ะ ต่างชาติเลยมากันเยอะเป็นพิเศษ
Wow.
แล้วก็ให้เพื่อนๆดูภาพบรรยากาศผู้คน แล้วก็ทะเลสวยๆ ของหมู่เกาะสิมิลันกันนะคะ มาท่องเที่ยวอุทยาน แล้วก็หนีบหนังสือ เดินทางท่องเที่ยวอุทยานมาประทับตาด้วยค่ะ หลังจากออกจากเกาะสี่เราก็ไปดำน้ำอีกหนึ่งจุด ถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่เกาะ9 ใช้เวลาดำน้ำอีกประมาณ 45 นาที หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปที่เกาะ8 เพื่อไปชมวิวหินเรือใบ สัญลักษณ์ของทะเลสิมิลันค่ะ เพื่อนๆที่มีกำลังเหลือ สามารถเดินขึ้นเขาไปยังจุดชมวิวที่อยู่ตรงหินรูปเรือใบได้นะคะ ส่วนเราวันนี้ขออยู่เฉพาะข้างล่างก่อนแล้วกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจแพ็กเกจ 1Day Trip หมู่เกาะสิมิลัน ก็สามารถติดต่อกับบริษัททัวร์โดยตรง หรือผ่านตัวแทนจำหน่ายก็ได้เหมือนกันนะคะ บางทีติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่าย ราคาก็อาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำ ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละที่ค่ะ ส่วนใครไม่ชอบนั่งสปีดโบ๊ทลำเล็ก ก็ให้เคลียร์กันตั้งแต่ตอนซื้อเลยนะคะ ว่าขอนั่งเรือลำใหญ่ หรือเรือคาตามารันลำใหญ่ค่ะ เพราะถ้าต้องมานั่งเมาเรือ จะเป็นการท่องเที่ยวที่ทรมานซะเปล่าๆ ขากลับเราก็ใช้เวลานั่งเรือประมาณชั่วโมงครึ่ง จากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน กลับไปที่ท่าเรือทับละมุ จุดรวมพลของออฟฟิศ Seastar ขากลับเขามีของว่างให้รับประทานด้วยนะคะ ให้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 45 นาที ขอบอกเลยว่าต้อง speed กันหน่อย เพราะคนเป็นร้อย ต่อแถวตักอาหารอย่างเดียวก็จะหมดเวลาแล้วค่ะ หลังจากนั้นมาขึ้นรถตู้ตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งหมายเลขไว้ และรถตู้จะส่งเรากลับไปที่โรงแรมค่ะ ก็เป็นอันจบทริปสำหรับ 1Day Trip ที่หมู่เกาะสิมิลันของเราในวันนี้ และคลิปต่อไปเราก็ยังคงพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ